สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ นำงานสวยๆ เป็นงานสามตะกอนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ งานชิ้นนี้ก็จะเป็นงานจากทางร้านนะคะ อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้าร้านนั้นก็มีการเช็ครายละเอียด รับรองไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ แต่ละชิ้นงานสวยนะคะ สนใจชิ้นไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ ถามได้แล้วก็สามารถถ่ายภาพให้ใหม่ได้ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะได้เกิดการตัดสินใจนะคะ แต่ละชิ้นงานนั้นเช็คละเอียดเรียบร้อยนะคะ ไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ งานที่จะเข้าทางร้าน เช็ครายละเอียดก่อนทุกชิ้นงานนะคะ ขนาดของงานนั้น 1 คูณ 2 เมตร เป็นงานสามตะกอนะคะ สวยมากๆ สำหรับสีสันนะคะ จังหวัดสุรินทร์ก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับผ้าไหมนะคะ ใครยังไม่มีสักชิ้นก็ต้องมาชมนะคะ เผื่อว่าจะได้ตัดสินใจ ปัจจุบันนี้เส้นไหมก็มีราคาที่แพงขึ้นด้วยนะคะ แล้วการทอแต่ละชิ้นงานก็ต้องมัดหมี่ กว่าจะได้แต่ละผืนบอกได้เลยว่ายากมากนะคะ ราคานั้นเราสามารถหาซื้อได้ แต่ถ้าให้เราทำจริงๆ นั้นมันยากมาก ต้องอาศัยคนที่มีความสามารถแล้วก็มีฝีมือด้วย แต่ละชิ้นงานนั้นก็ต้องอาศัยคนที่เก่งนะคะ จึงจะได้ออกมาแต่ละลายแล้วก็ไม่เหมือนกัน ร้อยสีพันลายของผ้าไหมสุรินทร์นั้นก็มาจากความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดนะคะ งานแต่ละชิ้นใช้ความสามารถใช้ใจในการมัดลายการทอด้วย ออกมานั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ได้คุณภาพนะคะ ราคาถือว่าไม่แพง ช่วงนี้เส้นไหมก็มีราคาที่แพงนะคะ สำหรับชุดนี้ก็จะขายราคาเดียวกันง่ายๆ นะคะ ราคานั้น 2,590 บาทนะคะ เพราะว่าอาบน้ำยาแล้วก็ส่งฟรีด้วย ก็ยังพูดคุยกันได้ในราคามิตรภาพนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็